คุณเคยฝันเห็นสงครามที่ชายแดนไหม ฝันนี้ไม่ได้มาเล่น ๆ แต่มันคือสัญญาณสำคัญในชีวิตคุณ สานฝันปันโชค ทำนายฝันว่า การงานอาจมีการแข่งขันหรือความขัดแย้งเล็กๆ ในที่ทำงาน แต่ถ้าคุณนิ่งและใช้เหตุผล จะกลายเป็นโอกาสให้คุณโดดเด่น การเงิน เงินเข้าเร็วออกเร็ว ต้องวางแผนรอบคอบ มิฉะนั้นอาจเสียเงินกับเรื่องไม่จำเป็น ความรัก คนมีคู่ระวังปากเสียงจากเรื่องเล็กๆ จนบานปลาย ส่วนคนโสด มีเกณฑ์เจอคนที่ดึงดูดแต่ยังไม่ชัดเจน สุขภาพ ระวังเรื่องความเครียด นอนไม่พอ ปวดหัว หรือปัญหาจากความกังวล เคล็ดลับเสริมดวง สวดมนต์ก่อนนอน จุดธูป9ดอก ถวายพระบ้าน จะช่วยให้พลังงานร้ายกลายเป็นดี เลขเด็ด เลขนำโชคฝันนี้ 2 ตัว 4 5 7 9 3 ตัว 3 7 9 เลขเหล่านี้เป็นแนวทางตามความเชื่อส่วนบุคคล โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมและเสี่ยงโชค
รับชมคลิปจบแล้วรบกวนช่วยกดติดตามและอยากให้ทำนายฝันอะไรคอมเมนต์ใต้คลิปได้เลยนะคะขอบคุณค่ะ